ออมเพิ่ม 30% นะครับกบข.กำลังแก้กฎหมายนะครับให้ข้าราชการเนี่ยจากเดิมออม 12% นะครับเป็นออม 27% นะครับเมื่อรวมกับที่กฎหมายบังคับ 3% ก็ออมไปถึง 30% นะครับนี่คือออมเพิ่มนะครับก็จากภาพนะครับก็มีคนไปถามในเพจกบข.นะครับว่า 27% เนี่ยเอาตัวเลขมาจากไหนนะครับแล้วก็กบข.ก็บอกว่า ตัวเลข 30% การออม 30% เนี่ยก็คือกบข.ให้ออมเพิ่ม 27 บวกกับที่มีอยู่แล้ว 3% เป็น 30 เนี่ย เขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีการวิจัยออกมานะครับว่าจะทำให้เรามีชีวิตสุขสบายนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็ว่าจะเม้นตอบกลับไปนะครับแต่ก็อดว่าช่างมันเถอะนะครับปล่อยเขาทำหน้าที่เขาไป จะไปแซวเขาว่าไอ้ที่บอกว่าออม 30% แล้วสุขสบายเนี่ย สะดวกสบายเนี่ย เริ่มออมตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปออมตอนใกล้จะเกษียณผมว่าไม่ทันนะครับควรจะออมตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมก็ได้ตัวเลข 30% มาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เกิดจากการวิจัยนะครับเกิดจากการนั่งเทียนแล้วก็จินตนาการเอาเองนะครับซึ่งผมได้อัดคลิปไปเมื่อไลฟ์สดเมื่อช่วง สัปดาห์ที่แล้วช่วงประมาณวันที่เนี่ยนะครับประมาณวันที่ 27-28 มิถุนายนนะครับว่าทำไมเราต้องออมเพิ่มถึง 30% ไม่ใช่สิ ทำไมเราต้องออมเงินถึง 30% นะครับก็อันนี้ผมก็เอาภาพมาจากคลิปไลฟ์สดตอนนั้นนะครับไลฟ์สดที่บอกว่าออม 30% จากภาพนะครับ ตัวเลข 30% เนี่ยก็มาจากว่า คือเวลาเราเกษียณเนี่ย เต็มที่เลยนะครับอายุราชการบวกกับวันทวีคูณอะไรก็แล้วแต่นะครับสูงสุดที่เราจะได้ก็คือ 70% ของเงินเดือนสุดท้ายนะครับ 70% ของเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายโอ้งงมากทำไมต้องเฉลี่ย 60 เอาเป็นว่า 70% นะครับ ทีเนี้ยไอ้คำว่า 70% แสดงว่าเหลืออีก 30% ที่มันจะหายไปนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าการที่เราซ้อมนะครับ ตั้งแต่เริ่มรับราชการหรือว่าจังหวะดีๆเนี่ยเราเริ่มซ้อมใช้เงินแค่ 70% ของเงินเดือนนะครับพูดได้ง่ายถ้าท่านมีเงินเดือน 10,000 นะครับท่านก็ใช้แค่ 7,000 อีก 3,000 เนี่ยท่านก็เอาไปออมนะครับคำว่าออมเนี่ยออมเงินเนี่ย ไม่ใช่ออมเพิ่มนะครับ ออมเงินเนี่ยมันมีทั้งสหกรณ์กบข.หรือว่าซื้อกองทุนซื้อที่ ซื้อพระเครื่องแต่ต้องเป็นพระแท้นะครับถ้าพระปลอมเนี่ยท่านอาจจะสูญเงินได้ส่วนลอตเตอรี่หวยเนี่ยไม่นับนะครับไม่ถือว่าเป็นการลงทุนไม่ใช่การออมเงินนะครับ เอาเป็นว่า เราใช้เงินให้เหลือเดือนละ 30% นะครับแล้ว 30% เนี่ย ก็ไปลงทุนเป็นซื้อสินทรัพย์ซื้อกองทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็ใช้เงินแค่ 70% พอถึงวันเกษียณนะครับเราก็จะใช้ เงินแค่นี้นะครับแล้วเงินที่เราเก็บสะสมมาผ่านการลงทุนนะครับมันก็จะย้อนกลับมาให้เราเป็นเงินก้อนโตเป็นเงินขวัญถุงเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับนี่นะครับตัวเลข 30% ของกบข.มาจากการวิจัยส่วนตัวเลข 30% ของผม มาจากการเตรียมความพร้อมในวันที่จะเกษียณนะครับผมก็หวังว่า นิดนึงก่อนจากการยังมีเวลานะครับ ในช่วงต้นผมอยากให้เล็งสหกรณ์ไว้นะครับ เพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีนะครับแล้วก็ มีเงินปันผลนะครับทำให้สภาพคล่องสิ้นปีเนี่ยเอามาเป็นรางวัลชีวิตหรือเอาไปซื้อกองทุนเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ แล้วเมื่อถึงวัยที่เราเริ่มเสียภาษีนะครับเราก็ค่อยไปเล็งกบข.นะครับหรือว่าพวก กองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับผมแต่สำหรับใครที่ ไม่ชอบสหกรณ์นะครับมีเหมือนกันนะครับบอกว่าไม่อยากเป็นสมาชิกสหกรณ์เพราะถ้าเป็นสหกรณ์ต้องไปค้ำคนอื่นนะครับไม่อยากจะไปค้ำใครท่านก็เลือกใช้กบข.ได้ออมเพิ่มกบข.ได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์พบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับ